โขลังสาดน้ำดาบพิฆาตตายาทสวนปาล์มชนกับโคแดงมาดเล็กไอ้กากกาก เดิมพัน20,000เสมอนอก600,000ครับคู่นี้ ปล่อยวัว กูเอกครับกูเอกโขลังสาดน้ำดาบพิฆาตตายาทสวนปาล์มกับโคแดงมาดเล็กไอ้กากกาก620,000สั่งปล่อยวัวครับ ต่อวัวต่อเขาต่อวัวต่อเขา นี่แดงกับลังสาดแดงกับลังสาดเป็นคู่เอกรอบแรกครับคู่เอกรอบแรก
ก็ฉันไม่หมดเลยครับก็ฉันไม่หมดเลย
ลังสาดดันลังสาดโยดยาวทั้งคู่ครับโยดยาวทั้งคู่โยดยาวทั้งคู่
ก็เลยครับก็เลยก็ฉันไม่หมดเลย
โอ้แดงกับปลายยอด
ก็อยู่ในนั้นก็อยู่ในนั้นที่กันหน่อยแล้วก็เลยก็เลย
ปลายยอดจิ้มปลายยอด สาดดันไปดันยาวยาวดัน อ่าน ปลายยอดกัดกันอยู่ครับปลายยอดกัดกันอยู่นี่ หัวยอดใส่กันหัวยอดหัวยอดลังสาดจิ้มยอดตีแดง โอ้แดงยกครับแดงยก ไอ้แดงแตงแตงแตงโอ้ นี่ลังสาดเสียบยอดเข้าไปแดงถอยมาแดงถอยมา ลังสาด ลังสาด แดงถอยครับแดงถอย นี่ ลังสาดเดินหน้าเดินหน้า แดงตัวยาวครับแดงตัวยาวเลยตอนนี้แดงตัวยาว ผ่านไป2 นาที54 วินาที55 วินาทีเกือบ3 นาทีครับ แดงควายต่อยครับแดงควายต่อย แดงต่อยไปแดงถอยไปต่อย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  ลังสาดก็หวดยอดใส่หวดยอดใส่ครับคนก็พลาดทั้งสนามครับถ่ายไม่เห็นวัวเลยครับเห็นแต่คนตอนนี้ กูเอกครับกูเอกรอบแรกครับชิงทีวี1 เครื่องจากคุณอมรสุมงคลนายสนาม ไปแล้วครับไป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 ตาลายหมดแล้วครับเห็นแต่คนไม่เห็นวัวครับนี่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 อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ อ้าวเกียกแดงหนึ่งไม้ครับเกียกแดงหนึ่งไม้ ต่อวัวต่อเขาอีกครั้งหรือไม่ แดงวิ่งเข้าไปแดงวิ่งเข้าไป ยังครับยังผู้ใหญ่ดำโบกมืออยู่ กล้องสนั่นหวั่นไหวมาเลยครับแผ่นดินไหวครับตอนนี้คนเยอะครับ ต้องกราบขอไปท่านผู้ชม เกิดความผิดพลาดขึ้นบ่อยครั้ง นี่แดงออกมาครับตอนนี้ตั้งกันครับขันน้ำจมแดงเพชรทันทีพี่เลี้ยงฝ่ายแดงปลาไม้ก็มาแล้ว ดันไปพี่เลี้ยงฝ่ายแดงดันดันดัน ก็ไม่เข้าก็ไม่เข้าต่อยครับต่อยมาต่อยมาเรื่อยต่อยดัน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 สุดแรงเกิดดัน เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าต่อยมาปอนอมาปอนอมา ไปป่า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 ไป ขันจมเพนะครับขันจะจมแล้วนะครับขันจะจมแล้ว โตไม่โตครับโตไม่โตครับโตไม่โตครับ ดันครับดันสุดฤทธิ์ครับโตไม่โตครับโตไม่โต ดันครับดันครับ ดันนี่ครับ ไม่เข้ากับแดงไม่เข้าเลยครับตอนนี้ครับขันจะจมแล้วครับขันจะจมยังนิดเดียวครับยังนิดเดียวดันนี่ครับดัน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  ดันไปดันดันดัน ไม่เข้ากับแดงไม่เข้าแดงไม่เข้าแดงไม่เข้าลังสาดลังสาดเดินมาเดินมาขันจมครับขันจมครับขันจมพอดีครับ5 นาทีครับ5 นาทีครับ
คุยกับโคลังซาดามดาปีครับตายาได้ต้นตา
หลังสาดน้ำพิฆาต
เป็นว่าชนะ
หลังสาดน้ำดาบพิฆาตตายาทสวนปาล์มครับผู้ใหญ่ท็อปใกล้โกดาวเหนือจังหวัดพัทลุงครับเป็นฝ่ายชนะ พิชิตรางวัลเดิมพัน20,000เสมอนอก600,000ครับรับทีวี1 เครื่องจากคุณอมรสุมงคลครับนายสนามกีฬาจนโคบ้านบอลอ